สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 1 เมษายน 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับทีมของเราโดยตรง แต่เป็นเรื่องราวของแข้งใหม่ป้ายแดงของเราอย่างทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบีย เมื่อเราทุ่มเงินในเบื้องต้น 37 ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีก 12 ล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญาคว้าตัวเขามาจาก FC ปอร์โตมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์เมื่อช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมา เขาใช้เวลาเพียงไม่นานก็เข้ามาอยู่ในหัวใจของบรรดาเดอะค็อปทั้งหลายได้อย่างรวดเร็ว หลังจากระเบิดฟอร์มเทพกับทีมได้ในทันที ก่อนเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติที่เจ้าตัวต้องไปรับใช้ทีมชาติโคลอมเบียของเขา อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดทีมชาติโคลอมเบียของดีอาร์สก็คว้าตั๋วไปเล่นในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายไม่สำเร็จ แม้ว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะทางเวเนซุเอลามาได้ในเกมรอบคัดเลือกนัดสุดท้ายของโซนอเมริกาใต้ก็ตามที ทว่าพวกเขาก็ไม่สามารถทำแต้มแซงหน้าเปรูที่คว้าชัยชนะในเกมนัดสุดท้ายเหนือทีมชาติปารากวัยได้เช่นกัน 2-0 ทำให้โคลอมเบียพลาดอันดับที่ 5 ไม่สามารถที่จะคว้าตั๋วไปเล่นรอบเพลย์ออฟได้ นั่นทำให้ล่าสุดทางดีอาร์สออกมาแสดงความรู้สึกผ่านทาง Twitter ส่วนตัวของเขา ซึ่งแม้ว่าจะไม่เกี่ยวกับทีมของเราโดยตรง แต่มันก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของดาวเตะวัย 25 ปีที่กระหายในความสำเร็จเป็นอย่างมาก นับตั้งแต่ที่ผมยังเป็นเด็ก ผมก็ฝันมาเสมอว่าจะได้สวมเสื้อทีมชาติโคลอมเบียตัวนี้ และผมก็หวังที่จะสวมใส่มันด้วยความภาคภูมิใจไปเล่นในศึกฟุตบอลโลก นั่นทำให้ผมรู้สึกเจ็บปวดอย่างมากที่เราทำมันไม่สำเร็จ ดีอาร์สทวีต แม้กระนั้นผมจะยังคงเดินหน้าสู้ต่อไปเพื่อความฝันนั้นสำหรับในส่วนของผมเองแล้ว ผมจะทำตามหน้าที่ความรับผิดชอบของผม และจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้นให้ได้ เราจะกลับมาล้างแค้นนี้แน่ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 2 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูมุมมองของทางเจมี่ คาร์ราเกอร์ อดีตปะการังชื่อดังของทีมเรากับการลุ้นแชมป์ในซีซั่นนี้กันบ้าง เมื่อเขามีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆว่า ในตอนนี้ลิเวอร์พูลของเยอร์เกน คล็อปมีทีมที่ดีกว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเสียอีก และการลุ้นแชมป์อาจจะต้องตัดสินกันในเกมที่ทั้งสองทีมมาเผชิญหน้ากันเองที่สนามเอติฮัดสเตเดียม ผมไม่คิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะทำสำเร็จหรอกนะ และผมก็คิดว่าในตอนนี้พวกเขาเป็นทีมที่มีสิทธิ์จะถูกไล่ทันแล้ว คาราเกอร์กล่าว ผมคิดว่าเกมที่เราจะต้องบุกเยือนทางซิตี้ในวันที่ 10 เมษายน มันจะเป็นเหมือนกับเกมตัดสินแชมป์ได้เลยนะ อย่างไรก็ตามผมเองก็แทบจะไม่อยากเชื่อเลยว่าลิเวอร์พูลจะเร่งเครื่องจนมาอยู่ในจุดนี้ได้ และผมก็คิดว่าในช่วง 4 หรือ 5 ปีหลัง ผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่มีใครที่กล้ากาชื่อของลิเวอร์พูลเราทิ้งไป มันอาจจะมีบ้างเป็นบางครั้งที่คุณคิดว่าพวกเขาอาจจะทำบางอย่างไม่เหมาะสม มันอาจจะมีการตั้งคำถามว่านักเตะคนนั้นคนนี้ที่ย้ายเข้ามาเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมหรือไม่ พวกเขาจะเข้ากันได้กับทีมหรือเปล่า แต่เราก็พิสูจน์มาแล้วว่าเราทำมันมาได้สำเร็จ ทีมของเยอร์เกน คล็อปทีมนี้คือทีมที่ตัวของเขาเองบอกเลยว่ามีสภาพจิตใจเหมือนกับปีศาจเลยนะ พวกเขาสามารถประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณแทบจะไม่คาดฝันเลยด้วยซ้ำไป ผมคิดว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลมีทีมที่ดีกว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกนะ ผมคิดว่าการที่เราได้ตัวทางหลุยส์ ดิอาซเข้ามา ประกอบกับปัญหาอาการบาดเจ็บที่ไม่ได้ตามรบกวนเราเหมือนอย่างเคย มันก็ทำให้ทีมของเราดูค่อนข้างจะโอเคเลย หากคุณหันไปมองดูที่ม้านั่งสำรองของลิเวอร์พูลณเวลานี้แล้วล่ะก็ มันแข็งแกร่งกว่าตัวสำรองของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยซ้ำไปเสียอีก แน่นอนว่าสิ่งที่ผมพูดก็หมายถึงในเรื่องของจำนวนด้วย ดังนั้นผมคิดว่ามันจะเป็นการแข่งขันแบบ 50-50 และผมก็ไม่กล้าพนันเลยว่าการแข่งขันในนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกจะไม่ใช่การเจอกันระหว่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลของเรา นอกจากนี้ยังต้องไม่ลืมอีกด้วยว่าในการแข่งขันนัดสุดท้ายของฤดูกาลสำหรับการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนั้น มันจะเป็นการเจอกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับแอสตันวิลล่าของสตีเฟนเจอราร์ดอีกด้วย ไหนๆก็พูดถึงเรื่องการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้กันไปแล้ว ข่าวที่ 3 ของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกัน แต่เป็นในมุมมองของทางติอาโก้ อัลคันทาร่ามิดฟิลด์เท้าช่างทองของเรากันบ้าง เมื่อในตอนนี้ทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ของเราสามารถบีบช่องว่างจากจ่าฝูงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้จากเดิมที่เคยตามหลังไกลถึง 14 คะแนน จนมาจี้ติดเหลือเพียงคะแนนเดียวเท่านั้นแล้ว ขณะเดียวกันพรีเมียร์ลีกก็กำลังจะกลับมาทำการแข่งขันกันอีกครั้งในสุดสัปดาห์นี้ โดยลิเวอร์พูลของเราจะลงเล่นตั้งแต่คู่แรกของคืนวันเสาร์ในเวลา 6:30 น.ตามเวลาในประเทศไทยด้วยการเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางวัตฟอร์ด ขณะที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้จะต้องบุกไปเยือนเบิร์นลีย์ตามมาในช่วงเวลา 3 ทุ่ม ซึ่งหมายความว่าหากเราสามารถคว้าชัยชนะได้ก่อน ก็จะทำแต้มแซงหน้าขึ้นไปรั้งเป็นจ่าฝูงชั่วคราว และจะโยนความกดดันไปให้กับทางเรือใบสีฟ้า นั่นทำให้นักข่าวเข้าไปสอบถามกับติอาโก้เลยว่า หากลิเวอร์พูลทำได้สำเร็จตามเป้าหมายดังกล่าวนั้น จะกุมความได้เปรียบเหนือกว่าคู่แข่งแย่งแชมป์อย่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยหรือไม่อย่างไร ไม่นะ ผมไม่คิดอย่างนั้น ติอาโก้กล่าว ผมไม่คิดว่าการที่เราแซงขึ้นนำเป็นจ่าฝูงพอได้ลงเล่นก่อนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเป็นแรงกระตุ้นของเรา มันไม่ใช่แบบนั้นเลย สิ่งที่เราทำก็แค่โฟกัสกับสถานะของเราณเวลานี้ เราให้ความสำคัญกับทุก3คะแนน เพราะทุกคะแนนนั้นต่างก็มีค่า เรายินดีมากๆที่มาอยู่ในจุดนี้ได้ และเราก็จะเดินหน้ากันต่อไป มันขึ้นอยู่กับตัวของเราเอง เมื่อวันก่อนผมก็ได้พูดคุยกับเพื่อนของผม และผมก็บอกเขาไปว่า ตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ในวงการฟุตบอล ผมไม่เคยมีเดือนไหนที่รู้สึกตื่นเต้นเท่ากับเดือนนี้ มันเต็มไปด้วยเกมที่สำคัญ ซึ่งเราต้องลงเล่นในทุก3วัน นั่นน่าทึ่งมาก แต่มันไม่ใช่เดือนที่ตื่นเต้นที่สุดในเส้นทางอาชีพของผมหรอกนะ แต่แน่นอนว่ามันมีความตื่นเต้น เพราะเราต้องเจอกับบรรดาทีมที่ดีที่สุดในการแข่งขันที่ดีที่สุด อย่างไรก็ตามผมขอย้ำกับพวกคุณเลยว่าทุกเกมนับจากนี้เปรียบเสมือนเกมนัดชิงชนะเลิศ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องเงินที่สโมสรของเราได้จับจ่ายใช้สอยให้กับบรรดาเอเย่นส่วนตัวของนักเตะ และนำไปเปรียบเทียบกับสโมสรอื่นกันบ้าง เมื่อสมาคมฟุตบอลอังกฤษได้เปิดเผยตัวเลขที่แต่ละสโมสรใช้จ่ายให้กับเอเย่นในรอบปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ในปี 2021 มาถึงช่วงสิ้นเดือนมกราคมในปีนี้ ผลปรากฏว่าลิเวอร์พูลของเราทุ่มเงินให้กับเอเย่นไปทั้งสิ้น 22,136,224 ปอนด์ในช่วงที่เปิดตลาดซื้อขายนักเตะ 2 รอบที่ผ่านมา หรือคิดเป็นตัวเลขกลมๆที่ 22 ล้านปอนด์ ทั้งนี้ทีมของเราจ่ายเงินให้กับเอเย่นน้อยกว่าอีก 3 ทีมเงินถุงเงินถังของพรีเมียร์ลีกอย่างเชลซีที่ 28.2 ล้านปอนด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 29 ล้านปอนด์และแมนเชสเตอร์ซิตี้ 35 ล้านปอนด์ในช่วงเวลาเดียวกัน ขณะที่ภาพรวมของการแข่งขันทั้งหมดนั้น เมื่อนับรวมทั้ง 20 สโมสรของพรีเมียร์ลีกผลปรากฏว่ามีการทุ่มเงินให้กับเอเย่นต์ของนักเตะรวมทั้งสิ้น 272.6 ล้านปอนด์ในรอบปีที่ผ่านมาเลยทีเดียว สิ่งที่น่าสังเกตก็คือในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นลิเวอร์พูลของเรามีการเซ็นสัญญากับนักเตะเข้าสู่ทีมชุดใหญ่เพียงแค่ 2 คนเท่านั้น ได้แก่ทางอิบราฮิมาโคนาเต้จากอาเบราฟซิกได้สนนราคา 36 ล้านปอนด์และหลุยส์ ดิอาซจากปอร์โตด้วยค่าตัวรวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม 49 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้เงินที่เราจ่ายให้กับบรรดาเอเย่นพุ่งสูงขึ้นมาในปีนี้ ก็คือการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับบรรดาแกนหลักสำคัญของทีม ไม่ว่าจะเป็นเวอร์กิล ฟานไดค์ อาลิสัน เบเกอร์ ฟาบินโย เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ จอร์แดน เฮนเดอร์สัน และแอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูการเปิดตัวนักเตะใหม่ป้ายแดงสำหรับทีมของเราสำหรับตลาดซัมเมอร์นี้อย่างเป็นทางการกันบ้างดีกว่า เมื่อล่าสุดมันมีการยืนยันออกมาแล้วว่าลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวเบน โด๊คปีกดาวรุ่งอนาคตไกลมาจากทางม้าลายเขียวขาวกลาสโกเซลติกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันที่จริงเรื่องนี้ผมก็เคยนำเสนอให้เพื่อนๆรับทราบกันไปตั้งแต่เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ก่อนที่ตัวนักเตะจะมาเปิดตัวด้วยการชูเสื้อสีแดงเพลิงของลิเวอร์พูลเป็นเครื่องยืนยัน สำหรับในรายของโด๊คนั้นเขายังไม่ได้เซ็นสัญญาอาชีพกับทางเซลติกเพราะอายุยังไม่ถึงเกณฑ์ทำให้เราสามารถเซ็นสัญญากับเขาได้แบบไร้ค่าตัวโดยจ่ายเงินค่าชดเชยสำหรับการบ่มเพาะฝีเท้าของเจ้าตัวแทน ตามการรายงานข่าวจากเจมส์เพียสนักข่าววงในมือหนึ่งของลิเวอร์พูลที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic ก็ได้ระบุว่าค่าชดเชยที่ทีมของเราจ่ายให้กับเซลติกในครั้งนี้อยู่ที่ 600,000 ปอนด์ด้วยกัน ทั้งนี้ดาวเตะวัย 16 ปีก็เพิ่งระเบิดฟอร์มเทพหลังยิงแฮตทริกให้กับทีมชาติสกอตแลนด์ชุดอายุไม่เกิน 17 ปีในเกมกับจอร์เจียและเขาก็ยังไม่สามารถที่จะลงสนามให้กับทีมเยาวชนของลิเวอร์พูลได้จนกว่าจะถึงการแข่งขันในซีซั่นหน้า แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ